วันนี้จะให้ดูต้นว่านชนิดหนึ่ง อันนี้ใบของเขา เขาเรียกว่าว่านคางคกใหญ่ หรือว่าเฒ่าหนัง คงจะเป็นว่านที่เกี่ยวกับพวกคาถาอาภัพเหล้าสมัยโบราณ เขาจะบางทีเขาก็ไปส่วนผสมของวัตถุมงคล บางทีมันเป็นเถาวัลย์ขึ้นไปแล้วมันหล่นลงมา มันก็เกิดเหมือนมันนะว่านคางคกใหญ่ ผิวจะตะปุ่มตะป่ำ มันจะมีว่านคางคกเล็กเหมือนกัน อันนี้เป็นว่านคางคกใหญ่ หรือบางทีก็เรียกว่านเฒ่าหนัง พวกนักเลงว่านเขาจะรู้ ว่านมันมีหลายอย่างนะ คล้ายๆกันอยู่หลายอย่าง เคยตอนเป็นเด็กเคยเห็น แต่โตมาไม่เคยเห็นสักทีก็เมื่อเห็นอีกทีหนึ่งก็เกือบจำไม่ได้เถาจะกลมๆลายๆหน่อยไม่มีหนามใบก็จะคล้ายใบของมันอะไรบางอย่างนี่แหละ นี่มันหล่นลงมามันก็เกิดอยู่หลายต้นเลยนี่